ลุงพลลั่นอย่าให้เจอนะ หลังบูมน้อยออกรายการโหนกระแส จากกรณีบูมน้อยร้อยเอ็ดได้ไปออกรายการโหนกระแสเรียกได้ว่ากระแสแรงไม่ตกเลยจริงๆ สำหรับเรื่องราวของนายชัยพลวิภา ยูทูบเบอร์ที่ใช้ชื่อว่าบูมน้อยร้อยเอ็ดได้มาเปิดใจในรายการโหนกระแสสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างที่เคยไปเป็นยูทูบเบอร์ที่หมู่บ้าน เดิมทีไปขายปลาหมึกย่างหลังจากนั้นจะก็มีเหล่าบรรดา เอฟ ซี ของนายชัยพลโอนเงินมาซื้อและให้นำปลาหมึกไปให้ลุงพลกิน แถมเอาไปให้ช้าก็โดน เอฟ ซี ลุงพลตำหนิและ เอฟ ซี โอนเงินมาให้นายชัยพลผ่านบูมน้อย เป็นจำนวนหลายหมื่นบาท ซึ่งบูมน้อยก็ได้นำไปให้พร้อมทั้งไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูว่าเอามาให้แล้วนะบูมน้อยเล่าว่ามีทั้ง เอฟ ซี ที่ดีและ เอฟ ซี ที่ค่อนข้างจุกจิก อย่างเวลากลับบ้านจะมี เอฟ ซี มาต่อว่าทิ้งลุงรอ ไปแล้วเห็นแก่ผลประโยชน์หรอ แม้กระทั่งสุนัขของลุงพลยังต้องเรียกว่าคุณ คุณนิกกี้เรียกสุนัขไอ้ไม่ได้ และบูมน้อยยังถูกหาว่าอมเงินที่คนโอนมาให้ชัยพล บูมน้อยพร้อมให้ตรวจสอบบางคนอมจริง